ก่อนสิมาเป่งน้ำมื้อนี้ เบิ่งปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดตอนใส่ก่อน ตอนนี้สิใส่พุ้นละ สิยามก็คือช่วงแลงๆ ต้องมายามเบิ่งนำกัน โอ้
ฮั้วก็หักลงเบิด ทั้งได้ก้นยับขึ้น ยามเพิ่นเกี่ยวข้าว เสียมมาก้นขึ้น
หักหมดแล้ว
มีไม้มาค้ำขึ้น หมวก หมวก หมวกกอง มา ดึงอยู่บ่ล่ะนี่ สิบ่ตกตอนน้ำติ
ปล่อยก่อน ปล่อยเลย ปล่อยไปเจ้า มันสิมาหาเสียกมาดึง
ลง
ใช่สิ ช่วงนี้ต้องไปหาเสียกมาดึง มันสิล้มทับเขาเพิ่น
เฮ็ดเขา กล้วยเขาออกไปไหม กล้วยเขาออกไปก่อน
เอาเป็นเสียกมาดึงขึ้น เห็นไหม
ที่เฮ็ดเฮ็ดนี่ ตายมันบักปอบ มันลักจอดตาย
โอ้ย บินอุ่นเบิด มันเห็นหยังเป่า
ไปแล้ว ไปแล้ว สายยาง
ฮะ เออ ถูกเลย โอ้ย
เพื่อจะลักฮั้วก็ได้
ว่าแกคนนี้มีน้ำบ่
มัดใจบ่เนาะ
โอ้ ปิดน้ำซะก่อนเนาะ ค่อยมัด
โอ้ย ฮ้อนแดด ยามเว็นก็ยุงบินกัดคน
มันเป็นน้ำบกแน่
แดด เวทงงแดดกัน
เปิดน้ำแห้งมันเปิด มัดอยู่ โอ้ย ตอนนี้เล่าเนี่ย มาเอาโลด หัว อุ้ย เฮ็ดไม่ดอก
เฮ็ดไม่อยู่
บ่นี่แม่ น้ำทั่วไฮ่แม่นบ่ โอ้ย สุดแห้ง บ่มีน้ำจักแห่งเขาก็บ่ถอก
มันทางพุ่นบ่มี มันเขินทางพุ่น
หมอร้อนมีแขนได้บ่นี่
ฮะ
ร้อนเงาะนี่แม่ ภาษางามนี่
เออ บวกนี่มีอยู่นี่
เออ อยู่สูงไปสิโลให้นั่น
เออ
เดี๋ยวไม่อากบ่มีน้ำมีเลยแห้งงอแล้ว เขาไว้กำลังสอดแม่
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวช่วงแลงจังมา เบิ่งนำกัน
ผมมาเจอกัน เออ อยู่นำกันนี่แหละ เบิ่งกัน
โอ้ สุดท้ายสิแม่
โอ้ บ่ กินค้างเช้ายันเมื่อเฮ็ดงานอยู่นี่
ครับนี่ละ